ก็ ขอสวัสดีครับอยู่กับ locknas นะครับในเกม Minecraft นะครับ พี locknas Survival นะครับเฮ้ย Creeper part นี้หลังจาก part ที่แล้วบอกว่าอาจจะมาสร้างโดมนะครับโอเค แต่ว่าก็คือ คือแบบช่วงหลังนี่ คือไม่ได้เล่น Minecraft เลยนะครับก็ ทำให้ผมไปขุดทรายมาได้แค่เยอะจริงๆก็จริงนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เผานะครับ ก็ยังไม่ได้เผาแป๊บนึงดูก่อน ผมไม่ ผม <coughs> อาจจะเสียงเบาๆนะครับนานแล้วไม่ เสียงมันเบาลงนะครับดูคลิปตัวเองก็รู้สึกอนาถครับ ไม่มีคนเตือนนะครับอืมดู Minecraft ทีเสียงไอ้ไอ้เสียงแบบเสียง ไอ้เสียงเสียงเสียงผมเนี่ยเสียงอะไรอะ ไอ้เสียงผมกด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 เนี่ยมันโคตรดังเลยนะครับ เออแต่ไม่รู้จะแก้ยังไงครับโอเค part นี้ผมก็จะมาจัดเตรียมพื้นที่กันหน่อยครับสำหรับ ในการทำโดมนะครับโดมนะครับใน การทำโดมนะโอเคก็มาเริ่มการจัดเตรียมเลยดีกว่า โอเคจากขุดดินตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตัดต้นไม้นะครับ ดินนะครับแล้วก็ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เอาไม่มีขวานอีกแล้วทำขวานแป๊บ เสียงมันจะดังไหมเนี่ยไม่ชอบเสียงดังนะครับ เสียง มันมันรับเสียงดีเกินไปอ่ะ มันรับเสียงดีน้อยกว่านี้ได้ไหมเนี่ยผมพูด ผมเลื่อนไปเลื่อนมามันก็ดังเกินนะเออ ไม่อยากดูคลิป Minecraft ตัวเองเลยมันดัง มันแสบหูเออ ก็คนดูไม่ค่อยมีอยู่แล้วแต่ผมดูเองไงเออ ดูเองดูเองดูเองก็อยากจะแก้ให้ตัวเองดูได้ได้ได้นะครับแล้วเมื่อกี้จะเอาขวานไม่ใช่เหรอ แต่ไม่รู้นะครับคือผมก็อยากจะพยายามแก้หลายคลิปแล้วนะครับก็แต่ก็ มันก็ยังไม่ได้สักทีนะครับแต่ก็ไม่มีใครเตือนบอกมีแต่พิมพ์เม้นแรกเม้นสองเหมือนเดิมโอ้น่าเบื่อโคตรนะครับโอ้ย เออ หลังๆแบนทิ้งแม่งเลยครับเออ ถ้าซับเกินห้าร้อยแบนคนเป็นเลขเม้นสองทิ้งนะครับเออไม่ใช่แบนดิลบเม้นทิ้งนะครับ น่าเบื่อนะครับโอ้ย โอเค จึบจึบ โอเคครับ Stone Axe เฮ้ยเมื่อกี้อ๋อนึกว่า ซอมบี้ติดไฟนะครับที่แท้เป็น Jack O'Lantern นะครับ แบนเม็ดแรกเม็ดสองทิ้งแต่มันก็นั่นแหละ ถ้าผมแบนเม็ดแรกเม็ดสองทิ้งผมก็ไม่มีไม่มีเม้นต์น่ะไม่มีเม้นต์เลยอ่ะเออ มีแต่เม็ดแรกเม็ดสองนะคลิปนะครับอืม ก็ อาจจะให้พิมพ์เกี่ยวกับเนื้อหาบ้างนะครับ เออ พิมพ์อย่างอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เม้นแรกไม่ใช่เม้นด่าด้วยนะครับ เออ คนบอกเรื่องมากอะไรเงี้ย เอา แล้วผมเล่นเกมให้คุณดูมันไม่ถามอะไรไปไม่เคยจะตอบเลยอ่ะเออ คือโปเกมอนนี่ต้องเลือกเองหมดเลย โอ้ยบ่นนะบ่นบ่นบ่นนะครับ เออ เลิกบ่นดีกว่าเดี๋ยวผู้ชม เกลียดนะครับโอเค ขุดดินกันต่อหลังจากตัดไม้ไปแล้วนะครับ เอาประมาณไหนดีเนี่ย เราดูทาทางก่อน เอาขนาดเอ้ย creeper ตี creeper ก่อน creeper สัตว์นี่ยังไม่ทำฟาร์มนะไม่เล่นไม่กินสัตว์อ่ะไม่กินสัตว์อยู่แล้ว โอ้ ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ ตีตาย เอาของดีไหม ไข่ด้วย มาเรามาเรามาลอง การขว้างไข่ในตำนานนะครับที่หลายๆคน หลายๆคนชอบนะครับก็คือการขว้างขึ้นบนขวาขวา บนฟ้าเออ ขว้างด้วยนะครับไปไหนเนี่ย โอเคบนฟ้ามันเดี๋ยวมันตกผิดที่นะครับไม่ไม่เกิดไม่เกิด เฮ้ยไปไหนไก่ยา ยาไก่ยา ยาไก่จะไปไหนไก่ ไก่ ไก่แม่งไก่มาก ไก่แม่งโคตรไก่ ไก่ไก่ว่ะไก่แม่งไก่โอ้ จบเลยไก่ เฮ้ยขึ้นไปโอเคอย่าลงไปงั้นนะไก่แม่งไก่ว่ะ ไก่แม่งโคตรไก่เลยไก่แม่งไก่เกินไปละเออ อะไรไก่ไก่เว้ย โอเคครับมาเริ่มขุดกันเฮ้ยยังไม่ได้ตรวจสอบเลย เอายาวประมาณนี้นะครับตรงแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถึงประมาณ ตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะครับไม่ไม่กว้างมากหรอกครับก็แค่ฟาร์ม ฟาร์มอ่า ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์ม ก็แค่ เอ้ย แหลก ก็แค่นั่นธรรมดาครับ แค่อะไรว่าลืม ก็แค่ โดมกระจกนะครับ ไม่เป็นโดมนะมันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ โอเคนะครับจึ๊บ มันคล้ายแบบกำแพงกระจกนะครับอืม ข้างในมีข้าวนะครับอืม โอเคไม่รู้หกสี่อันจะพอไหมเนี่ยมันก็ใหญ่นะใหญ่ ใหญ่เกินด้วยนะครับอืม อยากจะให้ความกว้างกับความยาวมาเท่ากันนะครับ กว้างประมาณนี้ดีไหมเนี่ย เพิ่มไปอีกนิดแล้วกันนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเคเรามานับกันดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดนี่ป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบนะครับแล้วก็สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ สิบสี่นี่ป่ะแป๊บนึงลืมแล้วโอ้ยลืมอีกแล้ว สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองตรงนี้สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองโอเคยี่สิบสองครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคห้าแล้ว หกโอเคหกอ่ะนี่เจ็ด แปด แปดโอเค เก้า เก้านะครับสิบโอเคตรงนี้สิบ สิบเอ็ดอ่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด <coughs> สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองนะครับ โอเคดินดินวางตรงนี้ด้วยโอเค โดมกระจกนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ใช่โดมมันเรียกเป็นกำแพงดีกว่านะครับ เป็นแบบที่ผมคิดไว้นะครับ เดี๋ยวแค่ Minecraft ซีรีส์นี้จบก็น่าจะมีซีรีส์ใหม่มานะครับ ซีรีส์ที่มันไม่ไม่น่าจะใช่นะครับซีซั่นสองนะครับ แต่ quest quest จะง่ายกว่าเดิมนะผมบอกเลยนะครับอืม โอเคผมไปปูด้านนู้นกัน ยี่สิบสองเราไปชนกันนะครับ สอง สามสี่ ห้าโอเค ห้าแล้วนี่ก็หกเจ็ดแปด แปดแล้วแปดแล้วอะไรต่อแปด แปดแล้วใช่ไหมแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ้ยสิบสอง สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้าตอนตอนนี้สิบเก้าใช่ไหม แล้วยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองว่ะ เราลองเดินตรงไปดูนะครับ จึบจึบจึบโอเคครับพอดีนะครับยี่สิบสองแล้ว เรากลับไปนอนดีกว่านะครับ โดมกระจกโคตรใหญ่นะครับใหญ่มากนะครับ จึบจึบ แต่ความสูงนี่เท่าไหร่ดีนะครับความสูงยี่สิบสองนั่นแหละนะครับ ยี่สิบสองคูณยี่สิบสองคูณยี่สิบสองเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เอ ซอมบี้เอ มี skeleton ด้วยนะครับ คุณจะนอนนะครับคุณจะหลับจะนอน โอเคครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอน น่าจะมีความหิวนะภาคเนี้ยเลือดต้องกินอาหารอย่างเดียวน่าเบื่อ โอเคครับ difficulty เพิ่ม ความจริงมันก็มีเยอะแหละนะครับอืมไอ ระบบความหิวอะแต่ว่า ศูนย์สิบสองผมโหลดไม่ได้เออ นะ หาก็หาไม่เจอนะครับโอ้ยรู้สึกท้อแท้นะครับ เสียใจกับชีวิตนะครับ กระจกเผาเสร็จหมดแล้วปะเนี่ยอืม ไอสองเครื่องนี้เผาเสร็จยัง ผมว่ายังไม่เสร็จชัวร์ นั่นไง นั่นไงลืมไปว่ายังเหลืออีกนะครับ โอเค น้องแม็กคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก อันนี้ไปใส่อีก ไม่มีทรายอะไรเหลือแล้วไม่ไม่มีถ่านนะครับ ยังมีถ่านอะไรในนี้วะ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีอีกไม่มี ผมว่าไปหาถ่านดีกว่า โอเค ไอ้ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ เราขุดต่อไปนะครับ เราจะวางกระจกล่างล่างล่างแบบไปก่อนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปทำถ้ำเอ้ยไปหาถ้ำกันนะครับ ไปไปอะไรไปขุดถ้ำนะเอาถ่านนะครับ โอเค ผมคิดว่าจะทำโดมเสร็จภายในกี่วันไม่ถามตัวเองนะถามคุณนะครับ ภายในกี่ part ไม่ใช่กี่วัน part ละประมาณอ่าสามสิบยี่สิบสี่สิบนาทีนะครับ พอเดาได้ไหมว่าสักประมาณกี่กี่ part นะครับ เออ ใครส่ง ใครส่งมาทันอ่า ใครส่งมา ใครใครบอกมาปุ๊บก็ ถือว่าเป็นคนที่ดีครับเดี๋ยว เดี๋ยวบอกชื่อในคลิปนี้เลยครับเออ บอกชื่อในคลิปหน้าเลยนะครับใครบอกเนี่ยโอ้โห แต่ผมว่าคงไม่มีอ่ะเออ โอ้ไม่มีเออ โอเคถึงกระจกแล้ว โอ้ยแหลก ไอ้ถอนไอ้ตอไอ้จะส่งอะไรเหี้ยวะ ถ้าเบื่อ มีลายหลักอะไรสำรองครับ ลายหลักไว้ใช้โทรคุยกับ พวกเพื่อนที่เล่นเกมด้วยกันนะครับ ไม่เพื่อนเพื่อนพวก ที่ใช้เกมด้วยกันเนี่ยแหละครับเออ คุณภูมิคุณเจมอะไรเงี้ยนะครับอืม แต่ก็ไม่เจอครับคุณภูมิคุณจงคุณเจมนะครับไม่เจอแล้ว เออ คุณเจมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ คุณภูมิก็รู้สึกว่าจะ อ่าไม่รู้เหมือนกันเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าไม่รู้รู้สึก ไม่อยากชวนเขาแล้วนะครับรู้สึกเหมือนไปรบกวนเขายังไงไม่รู้นะครับอืม ก็นะครับ โอเคผมทำเสาก่อน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่เอาสิบสี่สิบสี่สิบห้า สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโอเคครับครบแล้วแต่ว่า จะลงไปยังไง ทางน้ำมีใช่ไหมโอเค ทางน้ำเหรอมีไหม เฮ้ยไม่ไม่อย่าพึ่งอย่าอย่าอย่า อย่าพึ่งลงอย่าพึ่งลง แม็กคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออโอ้โหพวดพวดพวด โอเคครับความสูงยี่สิบสองบล็อกนะครับ โห มันสูงโคตรเลยเนี่ยกระจกจะพอเปล่าเนี่ยโอ้ยเฮ้ย ลงลงมาได้ไหนเนี่ย มันสูงเกินนะครับ กระจกจะพอไหมเนี่ยครับ เราต้องทำนะครับ ความจริงไม่ต้องยี่สิบสองหรอกเดี๋ยว เอาไว้หลังนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ สองไหม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองพอนะครับ ไอ้ยี่สิบสองนี่มันก็เกินไป สูงเกินนะครับ นี่ โคตรเปลืองกระจก ปึ๊บ โอเคครับ ลงไปกันโลด โอเค ยี่สิบสองบล็อกนี้สูงไปครับ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค โดนใจฉันเลย แต่กระจกพอไม่นี่แหละนะครับ ถ่านไม่ถ่านยังไม่พอนะครับ อืม เราไปหา ไปลงไปหาถ่านกันเถอะนะครับ ถ้ำนี้น่าจะยังมีถ่านเหลืออยู่ครับ ความจำเต็มผมเลิกนะครับ <coughs> โอเค ไปหาถ่านกันนะครับ การอะไรวะ การเก็บเกี่ยวไม่ใช่การ เขาเรียกว่าอะไร การทำ ทำอะไรวะ ทำ อ่า ออกฟาร์มข้าวออร์แกนิกนะครับ กระจกล้อมรอบผมก็น่าจะนานอยู่นะครับ ตรงนั้นมี มีอะไรไม่รู้นะครับ แต่มืดนะครับ โอ้ย แบตจะหมด โอ้ย แบตจะหมด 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 โอเคครับ โอเค นอน นอนเล่น โอเคครับ ขึ้นไป แหลกอะ ไม่มีทอชด้วยนะครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่ไปทางนี้นะครับ มันทางกลับนี่หว่า รู้สึกยังไงยังไง ไม่มีอะไรเลย นี่ก็ไม่มีอะไร อืม มาทำไมเนี่ย อ๋อนี่ไง อยู่ มันอยู่ทางนี้ จึบจึบ จึบจึบจึบ ตรงนี้มีน้ำอะไรเนี่ย หาทานนะ หาทาน หาทาน หาทานไปเรื่อยๆ เราไม่เมื่อยหรอก อู้ อู้ อู้สวย โอเคครับ ได้ขนนกมา ขนนกดรอปด้วยดีจริงๆนะครับ ทำธนูนะครับ มีถ่านไหมเนี่ย มาหาจากเมืองที่ตัวเองเคยขุดนะครับ คงจะเจอ ตีแมงมุมกันหน่อย ตีแมงมุม โอเคครับ ได้ ได้ใหญ่ ได้ไอใหญ่ จึบจึบ ไม่เจอเลยเลยอ่า ไม่เจอฐานนะครับ ไม่เจอฐานเลย อืม ไม่เจออะไรเลย ตรงนี้ก็มืดครึ้มนะครับ ไม่มีอะไร ทอสมาสักนิดหนึ่ง เราเอาไปปักไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ ไปหาถ่าน นี่ไงเจอถ่านนะครับ ถ่านมันเผาได้แปดนะครับ แปดครับ เผาได้แปด แค่แปด แปด แปดอะ เออ ทีครับ ได้มาเยอะเนี่ย เราต้องการเยอะนะครับ ความจริงใช้ลาวาแทนได้นะ จึ๊บจึ๊บ โอเคครับ โอ้ย จะแหลกอะไรมันเนี่ย ไม่ทำทอสนะครับ เราใช้ถ่านยังคุ้มนะครับ ไม่ทำทอสครับ คุ้ม คุ้ม ได้ทั้งทีต้องได้ให้คุ้ม ไม่มีนะครับ โอเค เรากลับขึ้นบนกันเถอะครับ <coughs> โอเคครับ <coughs> จะขึ้นยังไงเนี่ย เดินมามั่วซั่วมาก นี่ไง ทางนี้ เอ้ย สเกลดิทอน โอเคครับ ทางน้ำไหล โอเคครับ เรามาจากทางไหนเนี่ย ทางมืดๆนะไม่น่าจะใช่ กระดูกอะไรเนี่ย อืม เริ่มมึนงงนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ มันย้อนกลับมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ที่เจอซอมบี้เดินกลับไป เจอน้ำ เดินกลับไป กลับไปทางนี้นะครับ เจอน้ำนะครับ แต่ความจริงเดินอ้อมไปตรงนี้ก็ผ่านครับ อ๋อนี่ไง ตัวอะไรทำไมอ้วไม่รู้งง ข้างบนน่าจะมืดแล้วเนาะ โอเคครับทางกลับ ทางกลับ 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 กลับกลับทางทางทางกลับกลับกลับ เฮ้ยอย่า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 ไม่เตะอย่าไม่เตะอย่าไม่เตะเออ ปล่อยโลด ผมว่าข้างนอกน่าจะมืดนะครับ โอเคผมจะรอดจากไอ้นี่ได้ไหม ปฏิบัติการหนีหนีเอาชีวิตรอดในคืนแรก นี่มันคืนที่อะไรแล้วเนี่ย ไปกันโลดเอ้ย เฮ้ย นอน โอเคครับโอ้ย โอเคครับ ซอมบี้ดิสเกลตัน ทานหมด สี่ห้าแล้วกัน นี่หมดนะครับ นี่หมดนี่ก็ไม่หมดนะครับ สามสี่ครับ ห้าเพิ่มอีกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ โอ้ย แหลกแหลก เรามาเริ่มสร้างกันต่อเลยครับ โอ้ยจะแหลกโอ้หมดหมดเวลาแล้วสินะนะครับ ใช่ไหมยังไม่หมดอะแล้วทำไมมันยังมันแหลก มัน restore เช้าอยู่มั้ง โอเคครับ วางไปทีละสองบล็อกนะครับ จุ๊บจุ๊บ ปุ๊บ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  วางเฉพาะกระจก โอเค วางไปเรื่อยๆ part หน้าน่าจะเสร็จมั้ง นะครับก็อย่าลืมนะครับ ก็จะเสร็จในกี่ part สามารถถ่ายมาได้นะครับ ความจริงวางกระจกนี่น่าจะไป part สอง part นี้น่าจะเคลียร์พื้นข้างในก่อน โอเคครับ จุบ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  จุบโอเค จึบ จึบดิจึบ จึบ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  โอเค โอเค โอเคเอ้ยเสียงอะไร ทำไมความจำยังไม่เต็มมาโคตรแหลกนะครับ เสียงอะไร ว่าผมว่าอ่าก็ <laughs> part นี้ขอจบไปก่อนนะครับอืมไม่รู้เป็นไรครับ ออกความจำเต็มและ bye เถอะ บ๊ายบายนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ